สังคมออนไลน์ซับซ้อนใจคนกลับซับซ้อนกว่าตัวอย่างเธอที่คบกันมา ต่อหน้าต่อตาทำเป็นรักกันดี แต่พอเธอลับหลัง กลับทำเรื่องบาสี ฉันรักเธอมากออกอย่างนี้ยังไปมีคนอื่นลงคอ ที่เธอมีฉันคนเดียวไม่พอ มีกล้องวงจรปิด ถ่ายไว้ อย่าคิดว่าไม่มีใครเห็น ที่เธอนอกใจกัน ถึงพ้นสายตาของฉัน แต่เวรกรรมบันทึกภาพไว้ เธอมีอะไรกับเขา คิดเห็นภาพเช้าแล้วช่างร้าวใจ และที่เธอต้องเสียฉันไป คือกรรมตามสนองเธอ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีลูกค้าแฟนเพจบองแตนทุกๆคนเลย ทักทายค่ะทักทายค่ะ ได้กระดิ่งมาใหม่สั่นซะหน่อย กระดิ่งน้องสาวคนสวยหามาให้ น้องพึ่งขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคนที่เข้ามาใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับแม่ค้าด้วยนะคะวันนี้มาไลฟ์สดขายน้ำพริกปลาร้าสับบองแตนกันอีกแล้ว มาไลฟ์สดขายน้ำพริกปลาร้าสับบองแตนกันอีกแล้ว มีทั้งแบบดิบมีทั้งแบบสุก มีทั้งแบบดิบมีทั้งแบบสุก สั่งได้เลยนะคะน้ำพริกปลาร้าสับบองแตนนะคะแบบดิบนะคะนี่เลยสติกเกอร์สีเขียวนะจ๊ะแบบดิบสติกเกอร์สีเขียวแบบหอมแบบ original อร่อยมากเข้มข้นนัวมากเลิศที่สุดในปฐพีกระปุกละสองร้อยบาทขนาดสองร้อยเก้าสิบมิลลิลิตรคือใหญ่มากใหญ่เท่าหน้าเลยนะคะกระปุกใหญ่มากกินได้หลายวันเวลามากเลยนะคะแช่ตู้เย็นไว้ไม่มีเสียนะจ๊ะ แบบดิบกระปุกละสองร้อยบาทจ้า แบบดิบกระปุกละสองร้อยบาทจ้า เอ มาค่ะแล้วแบบสุกนะคะต้องบอกเลยว่าแบบสุกคือรสมากใครที่ไม่ทานของดิบต้องแบบสุกเลยจ้ารสชาติแบบนัวมากโอ้ยนัวกว่านี้ไม่มีแล้วแม่จ๋า นัวกว่านี้ไม่มีแล้วแม่จ๋า แบบสุกนะคะกระปุกละสองร้อยยี่สิบบาทสติกเกอร์จะเป็นสีน้ำตาลนะคะแบบสุกราคาสองร้อยยี่สิบบาทขาดตัวสติกเกอร์เอ่อสีน้ำตาลนะจ๊ะ สั่งได้เลยน้ำพริกปลาร้าสับทั้งแบบดิบและแบบสุกอร่อยทั้งสองแบบนะแบบดิบและแบบสุกอร่อยทั้งสองแบบใครสนใจนะคะแตนปักหมุดไว้แล้วจิ้มไปที่ปักหมุดไว้เลยนะคะจิ้มไปที่ลิงก์ตรงนั้นเลยแตนปักหมุดไว้แล้วนะ ทักทายทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาใหม่นะคะใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับแม่ค้าบองแตนด้วยนะคะเอามาค่ะสินค้าตัวต่อไปนะคะเป็นน้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสบองแตนน้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสบองแตนมีทั้งแบบตำและแบบยำ น้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสบองแตนมีทั้งแบบตำและแบบยำ แบบตำสามารถใส่แกงเปิดแกงอ่อมแกงเลียงน้ำพริกแมงดาน้ำพริกนรกน้ำพริกปลาร้าน้ำพริกปลาทูน้ำพริกกระปงกะปิอะไรใส่ได้หมดเลยใส่ไปเลยค่ะอร่อยค่ะ แล้วแบบตำนะต้องบอกว่าสารพัดตำไม่ว่าจะตำอะไรก็ตามตำครกไหนก็อร่อยไม่มีผิดหวังจ้า น้ำปลาร้าของเราเป็นเกรดพรีเมียมนะจ๊ะพี่จ๋าย้ำว่าเกรดพรีเมียมเกรดพรีเมียมตรงไหนปลาร้าของเราเป็นปลาร้าปลากระดีล้วนจ้า ปลาร้าของเราเป็นปลาร้าปลากระดีล้วนจ้า ไม่มีปลาอื่นผสมนะคะสั่งได้เลยและอีกหนึ่งแบบก็คือน้ำยำนะคะนี่โดยเฉพาะใส่ยำขนมจีนนะโอ๊ยหาอร่อยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะพี่ขาหาอร่อยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะพี่ขาเป็นน้ำยำนะคะนี่เลยเทลงไปนะใส่ในขนมจีนนะบีบมะนาวโรยพริกป่นคือจบเลยกลายเป็นยำเลยค่ะ น้ำปลาร้าทั้งสองสูตรนะคะเกรดพรีเมียมทั้งสองสูตรทั้งแบบตำและแบบยำนะคะขวดละเก้าสิบเก้าบาทขวดละเก้าสิบเก้าบาทย้ำว่าเกรดพรีเมียมมีแต่ปลาร้าปลากระดีล้วนไม่มีปลาอื่นผสม สั่งได้เลยค่ะใครสนใจสั่งซื้อนะคะสั่งที่ ไลน์ แอดที่แตนปักหมุดไว้นะคะ ไลน์ แอดที่แตนปักหมุดไว้นะคะใส่แอดข้างหน้า T A N แล้วก็ห้าห้าสองตัวใส่แอดข้างหน้าก่อนนะคะแล้วก็ T A N แล้วก็ห้าห้าสองตัวนะจ๊ะ น้ำพริกแซ่บลืมผัว น้ำพริกแซ่บลืมผัว น้ำพริกแซ่บงัวตายควายล้ม น้ำพริกแซ่บงัวตายควายล้ม น้ำพริกแซ่บที่สุดแซ่บที่สุดในสามโลก อยู่ตรงนี้ สั่งซื้อ ด่วนด่วน ปักหมุดไว้แล้วสำหรับ ไลน์ แอดนะคะลูกค้าทุกคนค่ะแตนปักหมุดไว้แล้วนะจ๊ะน้ำยำยำได้เลยไม่ต้องปรุงอะไรก็แซ่บแล้วใช่แล้วจ้า ขอบคุณลูกค้าทุกคนเลยนะคะคุณตักกี้บอกว่าน่ากินมากๆเลยสวัสดีค่ะแซ่บกว่าแม่ก็ ปลาร้าอะไรเนี่ย อ่านไม่ทันไหลไปก่อนอ่ะแซบก็แม่แซบกว่านี้ไม่มีแล้วจ้าแซบที่สุดคือที่นี่จ้าน้ำพริกปลาร้าสับมีทั้งแบบดิบและแบบสุกแบบดิบและแบบสุกแบบสุกและแบบดิบแบบสุกและแบบดิบแบบดิบและแบบสุก สั่งได้เลยจ้าน้ำพริกปลาร้าสับที่อร่อยที่สุดในโลกต้องบอกว่าในโลก มีคน confirm มาชื่อ Facebook ครอบครัวเดียวกันเราสามคนบอกว่าปลาร้าสับสุกอร่อยจริงค่ะเราคนกทมยังกินได้เลยใช่แล้วค่ะ ต้องบอกว่าถ้าไม่อร่อยจริงลูกค้าไม่ confirm สุดยอดจริงๆขอบคุณลูกค้าที่เข้ามา confirm ทางไลฟ์สดด้วยนะ น่ารักที่สุดเลยอ่ะก็ใครสนใจนะคะทักไลน์แอดมาได้เลยนะคะปักหมุดไว้แล้วนะคะจิ้มไปที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ สั่งซื้อได้เลยน้ำพริกปลาร้าสับที่อร่อยที่สุดในโลก วู้ฟังเพลงกันต่อ
ยอมยอมให้เธอนอกใจ
เพื่อจะไม่เสียเธอไปแค่อย่าทิ้งฉันไปยินยอมให้เธอหลอกกัน
ให้ฉันเป็นควายกินน้ำตากับหญ้าก็ได้ ขอเพียงเธออยู่กับฉัน
ถึงอยู่เพราะเธอสงสาร ได้จากเธอแค่นั้น
ก็ยอม
เอาล่ะค่ะใครสนใจสั่งมาได้เลยนะคะ น้ำพริกปลาร้าสับของเราแบบดิบแบบสุกและน้ำปลาร้าแบบตำและแบบยำสั่งมาได้เลยค่ะน้ำพริกปลาร้าสับแบบดิบสองร้อยแบบสุกสองร้อยยี่สิบน้ำปลาร้าเกรดพรีเมียมขวดละเก้าสิบเก้าบาทสั่งได้ที่ไลน์แอดที่ปักหมุดไว้ได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้รีบไปดูหลานไลฟ์สดก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวรีบเข้าไปตอบลูกค้าที่เอ่อ inbox เข้ามาแล้วก็แอดไลน์แอดเข้ามาสั่งนะคะเดี๋ยวจะรีบเข้าไปตอบนะคะพรุ่งนี้ส่งของจ้า บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ